ประเทศไทยก็มีภาพดีๆเกิดขึ้นนะเราเห็นแล้วเนี่ยในส่วนของ
อืม
บรรดาบุคคลทางการเมืองที่ไปดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองเขาก็เริ่มมีการแบบมาพูดคุยมาจอยกันเนอะอย่างภาพที่เขาบอกว่าเป็นข่าวที่แบบแหมเห็นภาพชื่นมื่นที่กระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะมท.1เมื่อวันก่อนเนี่ยต้นสัปดาห์เนี่ยก็มี
อ่า
เรียกว่าเป็นนายกเล็กไงนายกสภาเล็กก็คือคุณชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อ่า อ่า อ่า
ก็มาเจอกันมีภาพแบบเขาเรียกอะไรนะชนหมัด
ชนหมัด fist bump
กันด้วย
fist bump
เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
เขาบอกว่าเรียนประถมอะไรด้วยกันเนี่ย
โอ
เรียน้ชั้นเด็กๆมั้งก่อนที่คุณอนุทินจะมาเรียนที่อัสสัมชัญบางรัก
เพราะว่า โอเค
เพราะว่าคุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่คุณชัชชาติมาเป็นผู้ว่าแรกๆแล้วบอกว่าเด็กๆเป็นเพื่อนกันเหมือนพ่อสนิทกันหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนี้
หรือบ้านอยู่ใกล้กันด้วยหรือเปล่าคะ
แล้วก็คือเขาเรียกคุณชัชชาติว่าทริปทริปก็คือชื่อเล่นน่ะเรียกทริป
ชื่อเล่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแต่มันเป็นการมาพบกันหลังจากที่คุณเศรษฐา เชิญคุณชัชชาติมาที่ทำเนียบก่อนมาชนหมัดกันที่ทำเนียบวันนั้นนี่นักข่าวก็ประทับใจ
อ๋อ อืม
ตรงที่อะไรวะคือหนึ่งคุณชัชชาติเนี่ยภาพก็เป็นโอ้โหผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีใช่ไหมนายกเศรษฐาก็โอ้โหนายกที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแล้วก็
แล้วเขาเป็นสไตล์แบบเหมือนกับเป็นหัวก้าวหน้าเหมือนกันไหมใช่ไหม
ใช่ก็แนวเดียวกันคอเดียวกันคุณเศรษฐาถึงขั้นบอกเลยว่าตอนที่คุณชัชชาติสมัครเป็นผู้ว่าผมบอกเขาเลยว่าไม่ต้องไปเป็นผู้ว่าเป็นนายกเลย
อืม
พูดอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ในเมื่อสถานการณ์มันทำให้ผมต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นผมสนับสนุนกทมเต็มที่ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วก็มาชนหมัดมากอดคอมาอะไรกันให้เห็นแล้ววันนั้นเนี่ยที่นักข่าวประทับใจคืออะไรวะ
อืมอืม ค่ะ
ให้เราขึ้นไปทำข่าวบนตึกไทยคู่ฟ้าเป็นครั้งแรกในรอบเป็น10
อืม
ปีห้องสีม่วงโอเคมันก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ลึกมันก็ขึ้นไปมันก็เจอเลยอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ
แต่ว่าก็คือเป็นแนวคิดของคุณเศรษฐาว่าเฮ้ยการจะแถลงข่าวอะไรเงี้ยมันต้องมีอิริยาบถที่มันเปลี่ยนไปไม่ใช่ขึ้นโพเดียมอย่างเดียวอันนี้นั่งคุยกับคุณชัชชาติให้คือให้นักข่าวนั่งฟังอยู่ด้วยเลยอ่ะ
อา อือฮึๆ
10 กว่านาทีอ่ะอันนี้แล้วพอนักข่าวเราทำข่าวเสร็จทุกคนก็ถ่ายรูปกับตึกไทยเพราะว่าพี่เพิ่งมาตอนยุคพลเอกประยุทธ์9
อืม
ปีที่แล้วอ่ะก็ไม่เคยที่ได้มาทำข่าวบนตึกไทยเลยนะแต่เมื่อก่อนสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยเคยขึ้นไปสัมภาษณ์พิเศษแค่นั้นแต่ว่าไม่เคยแบบไปทำข่าว
อื มๆ พอเป็นยุคพลเอกประยุทธ์นี่ก็
ไม่ได้เลย
มีกฎกติกาเยอะ
เฉียดยังไม่ได้เลย
อืม
เดินเฉียดยังไม่ได้เลยเข้าใจแหละว่าพื้นที่มันก็ต้องเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเพราะว่านายกอยู่
อะ ก็ถือว่าก็ ความเป็นสไตล์เนาะของแต่ละยุคสมัยไป
ใช่ ใช่แต่ว่าวันนั้นอ่ะก็คือมันก็เป็นภาพที่ดีอ่ะการช่วยเหลือกันปองดองกันแล้วก็การสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างคุณเศรษฐากับคุณชัชชาติพอจากนั้นวันรุ่งขึ้นไงคุณชัชชาติไปกระทรวงคลองหลอดมหาดไทยไปเยี่ยมแล้วก็ยินดี
อือฮึ อา อืม ก็ถือว่าเป็นแหมเป็นกระทรวงที่มีนายกน้อยเนาะ จากนายกหลักของประเทศแล้วก็ต้องไปนายกน้อยด้วยเพราะว่า
ใช่
กทมซึ่งคุณชัชชาติเองดูแลอยู่เนี่ยมีหลายหน่วยงานหรือ
อืม
หลายโครงงานที่จะต้องไปเชื่อมกับกระทรวงมหาดไทยเพราะว่ากทมเนี่ยก็ขึ้นกับมหาดไทยด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ ก็เหมือนเป็นผู้บังคับบัญชานะ <chuckles>
เรียกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเจอมาจอยกันนะก็เชื่อว่าก็ต้องมีความร่วมมือกันในหลายๆเรื่องบูรณาการในด้านการทำงานเพื่อให้มันสำเร็จ
อ่า ใช่ ซึ่งพี่ว่ามันเป็นภาพที่ดีนะคือรัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลที่แบบถูกมองว่าผสมข้ามขั้วสลายขั้วเพราะฉะนั้นมีเห็นภาพแบบนี้มันก็ทำให้ยิ้มได้แม้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรรออยู่ปัญหารออยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยก็ภาพดีๆสิ่งดีๆก็มีให้เราเห็น
อืม อือฮึ อะฮะ คือสิ่งที่เราเห็นก็คือในความเป็นขั้วเนี่ยคือความรู้สึกของสังคมไง
อืม อ่า
ว่าเขามองว่าเป็นคนละขั้วซึ่งพอเราไปดูแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาก็มี story มีความเชื่อมโยงกันมาเห็นไหมอย่างคุณชัชชาติอย่างคุณอนุทินกับคุณชัชชาติเขามีความเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่วัยเด็กเพราะฉะนั้นเขาคือคนที่ก็คือคนกันเองอ่ะเพียงแต่ว่าโอเคการเดินทิศทางทางการเมืองเขาอาจจะเดินไปในคนละแบบคนละทิศทางแล้วสังคมก็มาวางว่าอ๋อคนนี้อยู่ขั้วนี้คนนี้อยู่ขั้วนี้
ใช่ อ่า
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือคนที่รู้จักกันมานานเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วที่น่าตั้งข้อสังเกตคืออะไรป่ะคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นคนเปิดเผยเองบอกว่า
อืม
กินข้าว3 คนกันมาแล้วคือคุณเศรษฐาคุณชัชชาติและคุณอนุทิน
<clears throat> อืม คุณอนุทิน
คือกินแบบส่วนตัวไม่มีข่าวออกไม่มีอะไรเลยจนคุณเศรษฐาเนี่ยมาเปิดเผยว่ากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีการจับตามองว่าแสดงว่าไอการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟสายสีเขียวหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะมีการคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วจน่ที่สุดคุณชัชชาติก็ไปหาคุณอนุทินเองเพราะฉะนั้นแต่ว่าคุณอนุทินเองก็ยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจนนะเรื่องของรถไฟสายสีเขียวแต่ว่าก็เป็นที่จับตามองเนอะว่าโอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนกันเหลือเกินไม่ให้ไปคุมคมนาคม
อือฮึอือฮึ อืม อาใช <clears throat> อืม อือฮึ อะฮะๆ
แต่อันเนี้ยเป็นมท.1เนี่ยคุมกทมเลย
เออใช่แล้วคุมเรื่องของรถไฟสายสีเขียวนี่ก็ขึ้นกับมหาดไทยเสียด้วยแต่ว่าดูเหมือนที่ได้ฟังเองเนี่ยก็เหมือนจะมีการพูดคุยกันแหละว่าจะร่วมกันแก้ปัญหา
ใช่ ใช่ ต้องแก้ปัญหาเพราะมันค้าง
ให้มันจบในยุคของครมเนี้ยให้ได้เพราะไม่งั้นมันจะคาราคาซังแบบนี้มันไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะมันมีแต่เสียกับเสีย
ใช่ ใช่